ข้อกำหนดเกี่ยวกับ Use Class จัดทำโดย นายเจษฎา ปัตถาทุม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเสนอ ครูพจนาถ คาดพันโน วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ข้อกำหนดเกี่ยวกับ Use Class หนึ่ง ขั้นตอนการพัฒนาซอฟต์แวร์ สอง แหล่งที่มาหลักของข้อบกพร่อง สาม บั๊กที่เกิดขึ้นได้จากหลาย ๆ สาเหตุ แต่ละสาเหตุสามารถตรวจสอบได้ สี่ ความพยายามแก้ไขข้อบกพร่อง หนึ่ง ขั้นตอนการพัฒนาซอฟต์แวร์ หนึ่ง การวิเคราะห์ปัญหา สอง การออกแบบโปรแกรม สาม เขียนโปรแกรม สี่ ตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม ห้า การทดสอบความถูกต้องของโปรแกรม หก การทำเอกสารประกอบโปรแกรม เจ็ด การบำรุงรักษาโปรแกรมออกแบบโปรแกรม สอง แหล่งที่มาหลักของข้อบกพร่อง กระบวนการในการค้นหาและแก้ไขข้อผิดพลาดหรือจุดบกพร่องในซอร์สโค้ดของซอฟต์แวร์ใด ๆ เมื่อซอฟต์แวร์ไม่ทำงานตามที่คาดไว้ โปรแกรมเมอร์ต้องศึกษาโค้ดเพื่อพิจารณาว่าสาเหตุใดจึงเกิดข้อผิดพลาดดังกล่าวขึ้น สาม บั๊กเกิดขึ้นได้หลาย ๆ สาเหตุ แต่ละสาเหตุสามารถตรวจสอบได้ สี่ ความพยายามในการแก้ไขข้อบกพร่อง การคิดหาวิธีแก้ไขปัญหานั้นจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ เพื่อหาวิธีที่มีความแตกต่างและหลากหลาย โดยควรวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริงเสียก่อน แล้วพยายามใช้ความคิดสร้างสรรค์เฟ้นหาวิธีแก้ไขไว้มาก ๆ
Requirement.
หรือความต้องการคืออะไร
Standard Glossary of Software Engineering Terminology.
เป็นเงื่อนไขหรือความสามารถที่ต้องการของผู้ใช้ในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ลักษณะของ requirement ไม่มีความต้องการของระบบใดที่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามมีกระบวนการหลายอย่างที่ช่วยในการค้นหาและกำหนดข้อความต้องการของระบบ เช่น วัตถุประสงค์ ขนาด เป็นต้น
Functional requirement.
หนึ่ง ความต้องการที่เป็นฟังก์ชันการทำงาน เป็นสิ่งที่ระบบควรทำหรือเป็นหน้าที่หลักของระบบ สอง โดยปกตินำเสนอเป็นขั้นตอนการทำงานที่ประกอบด้วยกิจกรรมต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับผู้ปฏิบัติงาน สาม เทคนิคใหม่ในการนำเสนอ
Non-functional requirement.
ความต้องการที่ไม่ได้เป็นฟังก์ชันการทำงานจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับงานหรือฟังก์ชันหลัก ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ